ทำวงเล็บก่อน ทำวงเล็บก่อน ยกกำลัง ยกกำลัง ทำคูณหรือหารก่อน ทำคูณหรือหารก่อน แล้วทำบวกหรือทำลบ
25 ไม่มี 53 ไม่มี 61 มี 61 97 มี 97 2 มี 2 ค่ะ เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 30 ไม่มี มีใครยังไม่ได้ไหมเนี่ย 7 ไม่มี 73 มี โอ้ย จะหมดแล้วนะ 73 ค่ะ ไม่มีค่ะ 83 ค่ะ 83 ค่ะ เอาไปหยอกอะไรเนี่ย 7 ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ 6 ไม่มีค่ะ 7 ไม่มีค่ะ นี่ไม่มีค่ะ 9 ไม่มีค่ะ
7 7 3 7 9 8 3 8 9 9 7.